เราถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นผู้นำเหล่าออมนิกเข้าสู่สงคราม แต่สิ่งเดียวที่เราต้องการมาตลอด คือการที่ผู้คนของเรามีชีวิตที่ดีขึ้น การมีอยู่ของพวกเราในความเป็นจริง เป็นเรื่องมหัศจรรย์ยากจะหาสิ่งใดมาเปรียบ เราได้เรียนรู้หนทางแห่งความสันติ และความกลมกลืน พวกเราเข้าสู่สมาธิกับจักรวาล และที่ของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน พวกเราพยายามอยู่ร่วมกันกับมนุษย์อย่างสงบสุข แต่มนุษย์กลับไม่แยแส ที่จะแบ่งปันโลกให้กับเรา ออมนิกต้องพังทลายอีกเท่าไหร่ ถึงจะเติมเต็มความฝันของมนุษยชาติ พอกันที พวกเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีแค่รุ่นเดียวเท่านั้น จำนวนน้อย และกำลังดับสูญอย่างรวดเร็ว พวกเราหาที่ที่เป็นของเราได้ และเราต้องลงมือ เข้าร่วมกับเรา ร่วมมือกัน เราจะสร้างอนาคตที่ดีกว่าเพื่อออมนิกทั้งมวล Overwatch.